เอาเลยครับ ใครสนใจเครื่องเสียงรถแห่ครับนี่น้อยซาวครับนี่ <laughs> คิด
เดี๋ยวไป
คิดราคาเองชั่วโมงละหกพันครับ งานสามชั่วโมงครับหมื่นแปดครับ สนใจติดต่อน้อยซาวครับนี่
ไปสูงเลย
น้อยครับ ทีนี้เขาติดงานเยอะไหมครับช่วงนี้ครับ
เยอะมากเลย
เขาจองกี่งานแล้วครับนี่
เราติดต่อติดต่อเลย
นี่ตัวติดต่อได้เลยครับ
มีมีผู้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 จัดการไหม
มีบอส
ยับไม่รู้จักการบอกครับ
โคตร บอกคนนี้โทษอยู่วันนี้กูเลย
นี่ครับเครื่องเสียงครับ
คุยคุย
นี่ครับ ซ่อมเองอะไรเองหมดทุกอย่างครับนี่
นั่นแหละเขาไม่
ครับ งานคิวงานก็ไม่ค่อยว่างครับช่วงนี้ติดงานเยอะครับ
คนนี้ที่นอนเยอะ
นี่ก็ก็บอกติดงานเยอะช่วงนี้ครับ ต้องจองงานข้ามปีหรือเปล่าครับอาจารย์น้อยครับ ต้องจองงานข้ามปีไหมครับ
นี่ครับ
ปีใหม่ต้องจองไว้ก่อนนะ
อืม
โอ
จองเลยปี้ใหม่นี้
งานไม่ใช่ธรรมดาครับอาจารย์น้อยนี่ มีติดจองงานข้ามปีก็มีครับนี่ ปีใหม่แห่ไป
วันนี้จะคูแล้วเนี่ยวันนี้อีบู วันนี้จะคูด้วย เยอะก็
นี่ก็มัดจำเท่าไหร่ครับอาจารย์น้อย มัดจำเท่าไหร่ครับอาจารย์น้อยครับนี่ต้องเซ็นเซ็นสัญญาไหมครับ
ค่ามัดจำเท่าไหร่เราโทรมาจองค่ามัดจำเท่าไหร่ ขวดหนึ่ง
เนี่ยครับ
คุณเล็กคุณใหญ่
ตัวใหญ่ก็ใหญ่ เนี่ยครับ ต้องจ้างตำรวจมาคุมงานไหมครับนี่
สอหอนะ
จ้างสหมาไหมครับแต่ละงานครับนี่มีรุ่นตีกันไหมครับ ต้องสัมภาษณ์ ผู้คุมงานครับนี่ ผู้จัดการครับผู้จัดการรถแห่ครับนี่
แต่ละงานมีวัยรุ่นตีกันหน้าร้านไหม
มีรุ่นตีกันไหมครับ
มีไหม
ไม่มีครับโอ้โหงานนี้ครับ
สุดยอด
เล่นดีครับวัยรุ่นไม่กล้าตีกันเลยถ้าตีกันไปหยุดสั่งหยุดทันทีเลยใช่ไหมครับ
รถเอ็ดแต่เราให้ดีไว้
ถ้าตีกันกูหนีทันที
จง จงราชเต้รถมานู่
นี่ครับ
ตัวตัวโพบริบรุโพจี
นี่ครับเครื่องเสียงครับชุดใหญ่ครับไม่อันนี้ชุดเล็กเดี๋ยวมีชุดใหญ่มาครับ
กำลังทำอยู่
นี่กำลังทำอยู่ครับ
ทำตู้อยู่
โลสิบแปดแล้ว
ห่วงรถนะครับเนี่ยห่วงรถห่วงรถไหมครับ
อืมหมด
อ๋อไม่ให้ใครจับเลยนะ
ไม่ให้ใครจับหรอก
นี่ครับ
จะไปมันเสีย
เจ้าของรถมาเองเลยครับนี่สนใจติดต่อได้ครับ
ต่อเลย
น้อยซาวครับ
ลงข่าว
รถแห่ครับแห่งานทุกชนิดครับ พลุตะไลน้อยมีหมดครับ
ดูสิจะได้พูดเจ้าดู
สนใจครับ
ไม่ต้องสู้นะ
นี่ สนใจ งานแห่พร้อมพลุตะไลครับน้อยมีหมดครับ
อะไรมันต้นละตัว
นี่ครับ นี่กำลังต่อสายครับเครื่องเสียงนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็มีการวางแผนครับใช้ลำโพงบลูทูธครับนี่ เปิดขยายอยู่ตะแบกครับเครื่องเสียงตั้งอยู่สูงเนินครับนี่ นี่ครับกำลังเช็ครถก่อนออกงานครับนี่งานต้องมีการเช็ครถเนี่ย
ไปไปไปตีตู้ที่ไหนมาครับเนี่ย
หืม
ตีตู้ที่ไหนมา
ไอ้
ทำเอง
ไม่
เออสุดยอด
ครับ ในรถนี้มีการซ่อมบำรุงยังไงบ้างครับอาจารย์น้อยถ่ายน้ำมันเครื่องช่วงไหนครับนี่
ใช่ครับ
ถ่ายทุกวันนะครับ
โอ้ยโอ้ยพูดไม่หนึ่ง นี่ว่าพูดเยอะเลยยัง ยังต้อง
เติมน้ำมันตรงไหนครับเนี่ย เติมน้ำมันตรงไหน
ต้องเติมน้ำมันไหมครับนี่ โอ้โห
ไม่พูด
หยุด
นึกว่าบ้านในเดือน
โอ้ยเดือน งมเราได้ยากดี
ต้องใช้เบนซินเก้าสิบห้าเลยครับหรือสี่สิบดีกรีครับเติมน้ำมันนี่
กรี
ดีกรีครับโอ้โห สายขาวสายแข็งมาเองครับอาจารย์น้อย ครับสนใจรถแห่ครับ น้อยซาวรถแห่บันเทิงครับ รับงานแห่ทุกชนิดพร้อมพลุตะไลครับ อ่านะไขควงนะไว้ทำอะไรครับอาจารย์น้อย
ครับ พวงไว้ทำไมครับ
ไขควงไว้ทำอะไรครับ
อ๋อเขา sample ให้ดูแล้วครับ
โอ้นี่ครับ เวลาเรารถแห่นะครับเสียกลางงานครับซ่อมกลางงานครับ
พูดพลาดหรอ
นี่ครับซ่อมเองครับ เครื่องเสียงนี่ ซ่อมเองทำเองติดเองครับ
คันแรกในประเทศไทย
นี่ครับ รถแห่ชุดแผงหลังครับนี่ดังสนั่นครับ
ตู้ลอยแล้ว
ถ้าเปิดเต็มสูบนี่ครับนั่งสิบสี่สิบห้าไม่ได้ครับ ตับแตกหมดครับนี่ ดังเกินครับ
เดี๋ยวสักครู่เราจะได้ฟังเอาแบตไปชาร์จอยู่
นี่นี่ครับ มีการเช็ครถก่อนครับก่อนออกงานครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเช็คดูสายว่าสายระวุ่นครับแปลว่าอะไรครับ
คุณเรียกมันเลย
นี่ครับ
นี่นี่ชุดเล็ก
นี่ครับมันเป็นว่าชุดเล็กอีกครับนี่
เล็กนี่ชุดเล็ก
มีชุดใหญ่กว่านี้ครับ
ใหญ่
ชุดใหญ่คิดยังไงครับอาจารย์น้อยครับ
เอาเกี่ยวมา
โอ้เดี๋ยวอาจารย์น้อยจะเอาไม้ดูครับชุดใหญ่ครับ
สอง สอง
โดสิบสองครับ โอ้ครับดังครับ ชุด power ครับนี่นี่เป็นชุดหม้อแปลงครับตุนไฟโกไฟไม่พอครับมีหม้อแปลงไว้ครับ ไฟโอ้นี่สายไม่ลอยครับนี่สายไม่ลอยครับ
ที่จัดให้เดี๋ยวจัดให้
นี่เดี๋ยวจัดให้ครับอาจารย์น้อยจัดให้ครับโอเคบอกครับ
เดี๋ยว เป็นราชาอยู่
นี่
เอา เดี๋ยวจะเอามา
รถนี้สตาร์ทติดนะครับรถนี้
รับมือ
ตัดจึง
รับรองชาวบ้านไม่อายเขาไม่ผิดหวัง
นี่ครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่ชุดเล็กมีหมดอ๋อนี่ครับ สายแจ็คครับนี่เสียบเครื่องเสียงครับ นี่ครับโอ้ไม่ลอยครับสายไม้ครับนี่คาราโอเกะก็ได้ครับนี่ รับงานทุกที่ครับขอให้มีคนจ้าง
ตกไปกลาง
มาได้ซื้อไปนาว
ต่อกี่เฮ้ย
rồi
เออพี่ว่าไงล่ะ
มาพี่รวยหน่อย
ไอ้ยา
อีซื้อตุ๊ด
นะครับ นี่ครับชุดเครื่องเสียงพร้อมแดนเซอร์ครับ
ไอ้ซื้อ
เมื่อละอ่ะ
นี่
อ๋อ
เมื่อวานจะเคยกี่
คือตัวเคยในคนไหม
เออ
พอเราจะเคย
เจ้า วารถเนี้ยเจ้า
หน่วย
ย่า และและและดักเว้ย
นี่เพลิงห้องนี่เพลิงมุกห้อง
ดักเพลงมุกบ้าง
ใช่
อ่าเพลงมุกแก
ตู้ลำโพงหน้าตราขมุกนี่ นี่ครับเครื่องเสียงช่วยชุดหน้าครับโอ้โหออกข้างครับตู้นี้ออกข้างครับ
เราจะเลี้ยวไงวะ
<laughs>
<laughs>
นี่ครับ
ปูติด
แล้วแล้วครั้งตรงนี้ใส่อะไร
นี่ครับมันดูครับก็วางแผนข้างหลังกันครับนี่ นี่ครับชุดแผงหลังครับนี่ เครื่องเสียงชุดใหญ่ครับ
ฮะ
ทางนี้
อ๋อ
นี่ครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่ของน้อยซาวครับ
โด สอง
ลอง
รถแห่พร้อมไฟแสงสีเสียง
หกไม่หกเลย
แดนเซอร์พร้อม
จัดเดนเซอร์พร้อมครับ จัดเดนเซอร์พร้อมคิดอีกราคาหนึ่งครับ
คนละสองร้อย
นี่ครับ ขอสัมภาษณ์นะครับเอานักดนตรีมาจากไหนครับอาจารย์น้อยครับ
จะ กา
ได้ราคาใช่ไหมครับโอ้โหนะครับดนตรีจากได้ราคาครับแสดงสดครับ
ไป ไปอีหนูไปดิกูได้
นี่ครับ รถแห่แสดงสดครับ ชุดใหญ่เลยครับนี่
แล้วแล้วตรงนี้จะใส่คอนโซลไหม
เฮ้ย ได้หมด
ใส่หมดเลยเหรอ
นี่ครับ ดูเขาวางแผนครับนี่
อ่า
รถในอนาคตครับ
คล้ายๆคล้ายๆแกคล้ายๆเหมือนอาอาอาจารย์ออสน่ะ
วางแผนแล้ว
อ่า
นี่ครับ
ซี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 
ใครสนใจเครื่องเสียงรถแห่ครับนี่น้อยซาวครับนี่
จบแล้ว
คิด คิดราคาเองชั่วโมงละหกพันครับ งานสามชั่วโมงครับหมื่นแปดครับสนใจติดต่อน้อยซาวครับนี่
ไปสูงเลย
<laughs>
แล้วไปท้ายแล้ว
ได้เอาดอกจำกลองเลย
โอ้
สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องตอนเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโซภากว่าสาวใด
เงินใดเจ้าของเครื่องเสียง
บุญพลาอาย ถึกใจครับมักสาวเท่า
วันนี้ต้องเสาร์ วันนี้ต้องเสาร์
ห่างหรือหมายตัวอายจะหมายเอาคงสุดแต่ไม่เกี่ยว
สุดยอดนะครับ เครื่องเสียงน้อยซาวครับ
น้ำตา
วันนี้ต้อง